ตอบกลับเมนนี้นะครับ เปิดบิลเท่าไหร่ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องเปิดบิล ผมขออธิบายอย่างนี้ก่อนนะว่าคำว่าเปิดบิลมันใช้กับระบบตัวแทน ซึ่งถ้าคุณเปิดบิลเนี่ย คุณจะต้องสั่งสินค้า สิบ ชิ้น ยี่สิบ ชิ้น สามสิบ ชิ้น หรือมากกว่านั้น เอาไปกองอยู่ที่บ้าน เอาไปขายเอง ไปทำการตลาดเอง แต่ droprich เนี่ยไม่มีระบบตัวแทน droprich เป็นแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์เขาให้เราเนี่ยมาช่วยเขาเนี่ยสร้างยอดดาวน์โหลด หาคนดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน โดยที่เริ่มต้นนะครับก็คือเราไปอัปเกรดสินค้าเขาคือสั่งสินค้ากับเขาที่เขากำหนดเนี่ยนะครับผม แล้วเราก็ได้สินค้ามา เราก็ไปรีวิวไปกินไปใช้ไปรีวิว ไปโพสต์ตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ถ้ามีคนเห็นคนชอบอยากใช้ คุณก็แค่ให้เขาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผูกโค้ดของคุณ เมื่อเขาซื้อสินค้านะครับ droprich จะแบ่งกำไรเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับคุณ ทีนี้ถามว่าเริ่มต้นเท่าไหร่ เริ่มต้น สอง ชิ้นถึง ห้า ชิ้น สอง ชิ้นอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย บาท แล้วแต่คุณเลยว่าอยากคุณจะเริ่มต้นเท่าไหร่ droprich ไม่มีบังคับนะครับว่าคุณจะต้องไปเริ่ม เฮ้ยต้องเริ่ม ห้า ชิ้น หก ชิ้นอะไรพวกนี้ไม่มี แล้วแต่คุณสะดวก แล้วแต่คุณอยากได้ ซึ่งต้องบอกว่าตอนที่ผมเริ่มต้นเนี่ยผมไม่ได้เริ่ม ห้า ชิ้นนะ ผมเริ่มมากกว่านั้น เพราะว่าตัวผมเนี่ยเป็นคนผิวคล้ำและผมเนี่ยอยากจะได้ผลลัพธ์ไวๆผมก็เลยสั่งเยอะกำไรตอนเริ่มต้นของผมก็อยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกับทุกคน ตอนนี้กำไรของผมอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ต่อชิ้นนะครับ แล้วแต่คุณสะดวกเลยครับ คุณอยากจะเริ่มเท่าไหร่ เริ่มได้เลย โอเคไหมครับ บ๊ายบาย